ยิ้มนะคะ
ขอกราบเจ้าจะคุบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงด้วยความเคารพศรัทธา แล้วก็ขอกราบปลอดภัยในการดูแลพื้นที่ต่างๆนะครับ สายประชาวิทำดีนะครับ แล้วก็พง พี่น้องวิทยานะครับ แล้วก็นะครับได้ อธิษฐานจิตนะครับหลังจาก
เอาชายมาด้านหน้า
นะครับจุดหลายท่านเพื่อเป็นพลังสามัคคีเชิญจุดเทียนเฉพาะเทียนหนึ่งเล่มครับ ทุกท่านเชิญพนมมือนะครับ พลังบุญการเรียนและพลังบารมีครับ ท่านได้ตั้งจิตน้อมใจและนึกถึงองค์พระแก้วมรกตนะครับพร้อมทั้งบูชาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพร้อมกันนะครับพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโต
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุสสติ
ราธนานังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิคุณบิดามารดาประสิทธิคุณครูบาอาจารย์ประสิทธิคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประสิทธิบารมีตาติงสาติสัพพัญญูมาคตาติโพธิมนุปปัตโตดิปิโตจากสักการะบูชาด้วยเครื่องบวงสรวงสักการะบูชาแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงนะกุศลและร่วมอธิษฐานจิตในมหามงคลนี้ขอสิ่งใดมงคลใดที่ปวงข้าพเจ้าวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette. น้อมจัดสร้าง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ประดิษฐาน ณ องค์พระธาตุเชิงชุม อาสาฬหบูชา ที่จะถึงนี้ จึงได้น้อมนำเป็นมหามงคล น้อมถวายสักการะบูชา ได้เสด็จมารับเครื่องสักการะบูชา ร่วมอนุโมทนาตรงนี้ เพื่อเป็นมหามงคล ให้กับผืนแผ่นดินไทย ท่านใดที่จะไม่ใช้ธูปก็ได้ เราใช้จิตใช้ใจอธิษฐานเป็นมงคลนะครับ
ไปด้านล่างได้เลยนะครับ
จะออกมาด้านข้างเพื่อให้ท่านได้ ขออนุญาตเชิญนะครับ
Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
พุทธามว่า
ข้าพเจ้าผู้มีนามว่า
ดำที่
เกิดวันที่
ขอเป็นตัวแทน
ขอเป็นตัวแทน
แห่งพุทธศาสนิกชน
แห่งพุทธศาสนิกชน
ปวงชนชาวไทย
ปวงชนชาวไทย
ปวงชนชาวโลก
ปวงชนชาวโลก
และทุกภพภูมิ
และทุกภพภูมิ
กราบนอบน้อม
กราบนอบน้อม
นมัสการ
นมัสการ
สักการะบูชา
สักการะบูชา
คุณพระศรีรัตนตรัย
คุณพระศรีรัตนตรัย
ที่น้อมจัดสร้าง
ที่น้อมจัดสร้าง
ประดิษฐาน
ประดิษฐาน
ยอดพระธาตุเชิงชุม พระหลักเมือง
พระหลักเมือง
พระเสื้อเมือง
พระเสื้อเมือง
พระทรงเมือง
เจ้าหอคอง
ดวงพระวิญญาณ
ดวงพระวิญญาณ
อานุภาพ
และบุญญานุภาพ
จงอำนวยสุภผล
จงอำนวยสุภผล
ส่วนร่วมบุญกุศล
ให้ผู้มีส่วนร่วมบุญกุศล
ทั้งที่อยู่ในที่แห่งนี้
ทั้งที่อยู่ในที่แห่งนี้
และไม่อยู่ในที่แห่งนี้
และไม่อยู่ในที่แห่งนี้
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ รอสักครู่นะ Namo tassa bhagavato.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, adhiṭṭhāmi.
Saṅghaṃ adhiṭṭhāmi.
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย อันบริสุทธิ์นี้
น้ำอันบริสุทธิ์นี้
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่ทุกพระองค์
ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้รับการถวาย
ได้
โลกธาตุ
โลกธาตุ
จักรวาล
จักรวาล
จงเปิด
นะ
มะอะอุ
นะมะอะอุ
ตัสสาเกสีสโต
ตัสสาเกสีสโต
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ผลบารมีใด
ผลบารมีใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สร้างสม
ได้สร้างสม
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
ถึงปัจจุบัน
ถึงปัจจุบัน
และอนาคต
นี้เทอญ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. และขอให้องค์พระเจ้าทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ กล่าวเล่าให้ฟังนะครับว่าศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครถือว่าเป็นสถานที่สำคัญ เปรียบเสมือนว่าเวลาเราจะตั้งบ้านสร้างบ้าน อย่างแรกคือต้องมีเสา เพราะฉะนั้นศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยตั้งขึ้นตอนตั้งแผ่นดินไทย ก็คือมาสักการะมาอธิษฐานจิต แล้วจะมีพ่อเมืองแต่ละเมือง แต่ศาลหลักเมืองกรุงเทพเนี่ยดูแลทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นการที่เราเปิดมูลนิธิอย่างนี้เนี่ยจะมีอานุภาพแผ่ไปได้กว้าง แห่งทุกพระองค์ และบุญบารมีทั้งปวง อธิษฐานของข้าพเจ้าทั้งหลาย โมทนาบุญครับ บูชา องค์พระหลักเมือง พระหลักเมือง จังหวัด
ขอกราบสวัสดีพุทธศาสนิกชนทุกท่านครับ กับวันนี้มูลนิธิพุทธภูมิธรรมนะครับ โดยอาจารย์วิจักร ส่องจันทร์นะครับ แล้วก็ผมพลเอกเอกชัย หาญพุทธวิทยา ในฐานะเป็นประธานอำนวยการของมูลนิธิพุทธภูมิธรรม วันนี้เรา ได้เชิญชวนพุทธศาสนิกชนสายบุญนะครับ มาที่ศาลหลักเมืองนะครับ เพื่อทำพิธีกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็เราร่วมทำบุญ วันนี้มีสิ่งที่สำคัญคือในวันที่ 20 กรกฎาคมเนี่ย เราจะมีการยกปลียอดทองคำที่จังหวัดสกลนครของวัดพระธาตุเชิงชุมซึ่งเป็นส่วนที่ 3 ซึ่งบัดนี้เนี่ยส่วนที่ 3 ได้กระทำหุ้มทองสำเร็จแล้วนะครับ เราก็เลยมาที่ศาลหลักเมือง เพื่อกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมืองนะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับพิธีที่จะยกยอดฉัตรทองคำยกปลียอดทองคำส่วนที่ 3 ที่วัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนคร เราจะมีในวันที่ 20 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญนะครับ และโอกาสนี้ในนามของมูลนิธิพุทธภูมิธรรมก็ขออนุญาตเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปที่วัดพระธาตุเชิงชุม เพื่อร่วมพิธีในการสักการะและยกปลียอดทองคำในส่วนนั้นนะครับ แต่ถ้าหากไม่ได้มีโอกาสก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญครับ เพื่อร่วมบุญด้วยกันนะครับ วัดพระธาตุเชิงชุมถือว่าเป็นวัดสำคัญ เป็นศาสนสำคัญของประเทศชาตินะมีอายุเป็นพันปีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ทำการบูรณะ ครั้งนี้เป็นส่วนที่ 3 เป็นการปิดยอดสุดท้ายนะครับ เพื่อเป็นถวายในวันมหามงคลในวันพระราชสมภพของในหลวงนะครับครบรอบ6รอบ 72 พรรษานะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีมีโอกาสหลาย ๆ อย่างร่วมกัน การยกยอดปลียอดทองคำส่วนที่ 3 ส่วนสุดท้ายในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้เวลาเริ่มเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ครับก็คิดว่าถึงประมาณ 15 นาฬิกาครับครับในโอกาสนี้นะครับก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าวัดพระธาตุเชิงชุมเนี่ยมีความสำคัญเนื่องจากในตำนานอุรังคธาตุเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จมาตามแนวแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็มาที่พระธาตุพนม แล้วก็ท่านมีความตั้งใจที่จะมาฝากรอยพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยที่พระธาตุเชิงชุมจะมีรอยพุทธบาทอยู่แล้ว3รอยนะครับ ท่านก็มาประทับนะครับ ดังนั้นเนี่ยในสมัยโบราณนะฮะได้มีการสร้างกุนะครับในการคุมไว้นะครับ แล้วต่อมาก็มีการสร้างเป็นเจดีย์ไว้ ดังนั้นเนี่ยในการตั้งชื่อว่าพระธาตุเชิงชุมเนี่ยเชิงนี่หมายความว่าฐานชุมนี่ก็คือเป็นแหล่งรวมนะครับที่พระพุทธเจ้าในอดีต3พระองค์และ4พระองค์เนี่ยได้มาชุมนุมกันนะครับ เลยเป็นที่ว่าพระธาตุเชิงชุมนะครับก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างนะครับภายในตัววัดพระธาตุเชิงชุมก็เป็นความสำคัญนะครับ เป็นสมบัติของประเทศชาติก็ขอเรียนเชิญผู้สาธารณชนทุกท่านครับมาร่วมในวันดังกล่าวครับ
นี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันมหามงคล วันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นะครับเป็นวันขึ้น 11 ค่ำก่อนที่จะถึงวันสำคัญในพระพุทธศาสนาคือวันอาสาฬหบูชา ในวันที่ 20 กรกฎาคมที่ถึงนี้นะครับ พุทธศาสนิกชนนะครับนำโดยมูลนิธิพุทธภูมิธรรมกองบุญโภคทรัพย์ชมรมและการทำบุญภาคีเครือข่าย พร้อมด้วย จังหวัดสกลนครนะครับ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมทั้ง ผู้แทนของวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับ ได้มีจิตศรัทธานะครับ ในความกตัญญูรู้คุณของสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ มาประกอบพิธีมงคลสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ พร้อมทั้งได้น้อมนำอัญเชิญปลียอดทองคำพระธาตุเชิงชุมในส่วนที่ 3 นี้ มาประกอบพิธีมงคล ประกอบพิธีบวงสรวงณศาลหลักเมือง เพื่ออัญเชิญบารมีของพระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดูแลแผ่นดินนะครับ ท่านได้มาร่วมอนุโมทนาอธิษฐานจิต และที่สำคัญนะครับ วันนี้พวกเราก็ได้น้อมนำพลังของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ โดยใช้ตำแหน่งของศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครเป็นจุดศูนย์กลาง ในการน้อมถวายบุญกุศลที่บังเกิดเปิดขึ้นนี้ ให้เป็นกำลังให้กับผืนแผ่นดินไทย ให้มีความร่มเย็นตลอดไปครับผม โครงการบูรณปฏิสังขรณ์และหุ้มปลียอดทองคำพระธาตุเชิงชุมนะครับ เกิดขึ้นโดยการริเริ่มของคณะสงฆ์วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารจังหวัดสกลนครนะครับ เนื่องด้วยองค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ เป็นพระธาตุสำคัญของพระพุทธศาสนา ตามตำนานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เคยเสด็จมาในลุ่มแม่น้ำโขงในดินแดนสุวรรณภูมินะครับ และมาประทับรอยพระพุทธบาทไว้ที่บริเวณเมืองหนองหานหรือเมืองสกลนครปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่ 2,500 กว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ได้มีพระมหากษัตริย์ ผู้มีบุญญาธิการ แล้วก็บรรพชนนะครับ ก็ได้ทำการ สร้างมณฑปนะครับครอบรอยพระพุทธบาทจนถึงปัจจุบันก็คือเป็นองค์พระเจดีย์คือองค์พระธาตุเชิงชุมในปัจจุบันนะครับ ก็มีความชำรุดทรุดโทรมนะครับ และประกอบกับในส่วนยอดฉัตรนะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงเคยยกถวายไว้เมื่อการอดีตนั้นนะครับ ก็มีความชำรุดทรุดโทรมนะครับ ทางโครงการก็เลยบูรณะตั้งแต่ส่วนยอดฉัตรนะครับ ตั้งแต่ส่วนปลียอดทองคำในส่วนที่ 1 และ 2 จนมาถึงส่วนท้ายที่สุดคือส่วนที่ 3 นี้ และจะปิดโครงการนะครับ เพื่อฉลองสมโภชเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นมหามงคลให้กับปวงชนชาวไทย ในมหามงคลนี้สืบต่อไปนะครับ ก็ขอเรียนว่าในวาระมงคลนี้เป็นมงคลถึง 3 ประการหนึ่งนะครับ ก็คือในสถานที่ที่เป็นมงคล บุญกุศลที่บังเกิดเปิดขึ้นในที่ที่เป็นมงคลคือพระธาตุเชิงชุม สถานที่ที่มีรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งอานิสงส์ผลบุญนี้นะครับ เราท่านทั้งหลายก็มีความเชื่อว่าผู้ที่ได้ร่วมบุญและผืนแผ่นดินไทย ก็จะมีแต่ความเจริญก้าวเดิน ตามรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า ไปสู่ความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ประการแรกคือสถานที่เป็นมงคล ประการที่สองนะครับ เราได้น้อมถวายบุคคลที่เป็นมหามงคลก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิดนะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 พร้อมทั้งพุทธศาสนิกชนที่มีความศรัทธา นั่นก็คือมงคลที่เราได้ทำบุญกับบุคคลที่เป็นมงคล และข้อที่ 3 ก็คือในสุภวาระเป็นมงคล เวลาเป็นมงคลนะครับ ในวันที่ 18 19 และ 20 นะครับ จะมีพิธีฉลองสมโภชปลียอดทองคำพระธาตุเชิงชุม และโดยเฉพาะวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ เวลา 11 โมงนะครับ 11 นาฬิกาเป็นต้นไป จะน้อมอัญเชิญปลียอดทองคำนะครับ ขึ้นประดิษฐานสู่ยอดพระธาตุเชิงชุม ในวันอาสาฬหบูชานะครับ อันเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นก็ขอโอกาสได้นำเรียนทุกท่านนะครับ ว่าทุกท่านที่ได้ฟังข่าวสารข้อมูลนี้ ไม่มีบังเอิญ เป็นบุญของทุกท่านที่ได้รับฟัง ได้รับทราบข้อมูลนี้ และขอเชิญทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ ท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมอธิษฐานจิต หรือร่วมพิธี ร่วมยกยอดทองคำพระธาตุเชิงชุมนะครับ วันที่ 20 กรกฎาคมนี้ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ครับ ครับ ส่วนการร่วมบุญนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าการร่วมบุญประการแรกที่ผมจะขอเรียนทุกท่านในการร่วมบุญสำคัญที่สุดก็คือ อยากให้ทุกท่านได้รับทราบข่าวสาร และบอกกล่าวข่าวสารประกาศเชิญชวนให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วไทยและทั่วโลก ได้น้อมอนุโมทนาบุญ การร่วมบุญนั้นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงิน หรือจะต้องเป็นทอง แต่สำคัญที่สุดคือหัวใจของเราก่อน ที่จะมีความศรัทธา คือการอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ส่วนท่านที่ประสงค์จะร่วมบุญเป็นปัจจัยก็ดีนะครับ เป็นทองก็ดี แต่ณ ปัจจุบันทองเนี่ยเราได้ปิดรับไปแล้ว เพราะชิ้นงานเนี่ยได้สร้างเสร็จแล้ว ก็สามารถร่วมเป็นปัจจัยได้ โดยโอนร่วมทางบัญชีของวัดพระธาตุเชิงชุมโดยตรงนะครับ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ในเพจ Facebook นะครับ ของวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร หรือเพจ Facebook ของมูลนิธิพุทธภูมิธรรม สามารถร่วมบุญเป็นปัจจัยก็ได้ เป็นการอธิษฐานจิตก็ได้นะครับ แล้วก็การที่ได้สร้างบุญในครั้งนี้ก็ขอเชิญให้ทุกท่านนะครับ ได้ร่วมอธิษฐานจิต ได้ตั้งอธิษฐานบารมี ถวายเป็นพุทธบูชาเป็นมงคล เพราะว่าอานิสงส์ของการสร้างยอดฉัตร สร้างยอดพระธาตุ มีอานิสงส์สูงยิ่ง มีอานิสงส์ที่เชื่อว่าปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นจะสำเร็จสูงสุดตลอดไปครับ